รู้ไหมสามแบงค์แดงใช้ซื้อความอุ่นใจบนท้องถนนแบบไหนได้บ้าง หนึ่ง บริการช่วยเหลือซ่อมแซมฉุกเฉิน ถ้ารถคุณเสีย รู้ใจมีบริการซ่อมให้ทันทีณจุดเกิดเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ยางแบน รถเสีย สอง บริการรถยก ถ้ารถคุณเสียช่างหน้างานไปซ่อมไม่ได้ รู้ใจก็มีบริการรถยก หรือรถขนส่งไปยังอู่หรือศูนย์ที่ใกล้เคียงที่สุด สาม บริการช่วยเหลือเติมน้ำมัน หากเกิดเหตุน้ำมันหมดกลางทาง รู้ใจจะส่งเจ้าหน้าที่มาเติมน้ำมันให้คุณฟรี ห้า ลิตร เพื่อให้ขับไปเติมน้ำมันได้ สี่ บริการช่วยเหลือโดยช่างกุญแจ ในกรณีที่เกิดปัญหาไม่สามารถเข้าไปในตัวรถได้ สมัยนี้ค่าเรียกช่างเปิดประตูก็เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทแล้วค่ะ แต่รู้ใจจะส่งช่างกุญแจมาให้คุณฟรี ห้า บริการช่วยเหลือรถแบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่เสียก็จะมีทีมงานเข้าไปช่วยถึงที่เช่นกัน เริ่มต้นที่ สาม แบงค์แดงก็อุ่นใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเผชิญกับปัญหาเพียงลำพัง เกิดเหตุเมื่อไหร่โทรหารู้ใจ แล้วนั่งรอในรถเพื่อความปลอดภัย ยังไงก็คุ้ม